รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว จากกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
สวัสดีครับ คุยยกบ้าน
โอ้โหนี่เรานั่งกันแบบชิลมากเลยอะ
เอาแน่นอนเจ้าของบ้านเขาเดินไปไหนไม่รู้ไง
เอางั้นเหรอแล้วเราก็เลยใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเขาเลย
เอาบ้านหลังนี้พลังดีเราก็รับให้เต็มที่ดิ
แต่จริงที่นี่นี่ฮวงจุ้ยดีมาก
เราก็ชิวๆไปก่อน
คุณผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดินไปครึ่งบ้าน
นิดเดียวเอง
รับรู้ได้ถึงพลังบาง
เห็นไหมเด็ดไหมเด็ดไหมเดี๋ยววันนี้พาไปดูทุกซอกทุกมุมเลย
ขนาดนั้นเลย
อ้าวเอางั้นนี่เอางั้นนี่
จะบอกว่าตั้งใจขนาดนี้นี่เป็นพิธีกรหลักเลยไหม
เฮ้ย คุณจะมาพูดเล่นผมเอาจริงนะ
แต่ว่าจริงๆไม่ได้เพราะว่าทั้งดาด้าเจมโอ้แต่ละคนแจ็คลงคิวกันไปหมดเกลี้ยงแล้วก็หาแขกมาลงแล้วเขาก็เป็นพิธีกรไปเลย
ทำไม โอ้โหสมัยนี้ต้องหาแขกมาด้วยเหรอ
ใช่ถ้าไม่มีแขกมาก็ไม่ต้องเป็นพิธีกร
คุณผู้ชมครับเจอกันอีกทีเดือนพฤศจิกายน ผมยังหาแขกไม่ได้
โอ๊ยทำไมไม่ต้องมาเจอขนาดนั้น
เรียกไปหาเจ้าของบ้านดีกว่า
ไปหาเจ้าของบ้าน
ไป
บ้านนี้ดีชอบมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่
สวัสดี
พลอย
โหนี่ในบ้านยิ่งแบบว่าสวยงามอลังการอยู่เลยอ่ะ
จริงคือคราวที่แล้วอ่ะจะดูแบบเป็นจีนจีนเป็นอะไรใช่ไหมแต่
ครับ
ค่ะ
พอมามุมนี้คือแบบดู modern มาก
เป็นมุมน่ารัก
อันนี้ก็ไม่ยังฮวงจุ้ยไหมอ่ะ
ถ้าของตกแต่งในบ้านที่เป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งของชมพู่นี่ก็คือสังเกตดูพวกสัตว์ต่างๆหรือตุ๊กตาต่างๆชมพู่จะเน้นความเป็นคู่
ทำไมอ่ะ
มีท่านอาจารย์เขาก็บอกมาเพราะบ้านเราเป็นสามีภรรยา
อ๋อ
ก็คือเป็นคู่ไว้จะดีกว่า
อ๋อเป็นคู่จะดีเหรอ
คู่จะดี
เดี๋ยวคืนนี้กลับบ้านเดี๋ยวจับแยกให้หมด
สาธุ
แล้วมันมีความหมายไหมพี่ภู
สาธุอะไร
ของตกแต่งในบ้านทั้งหลังเลยนะคะชมพู่ว่าให้ร้านหนึ่งอะเขามาดูที่บ้านแล้วให้จัดมาทีเดียวก็คือให้เขามาดูเลยว่าชั้นเนี้ยควรจะวางอะไรอันนี้ควรจะวางอะไรตำแหน่งโต๊ะควรจะเป็นแบบไหนก็จะแบบว่า
อ๋อเหรอ
อันนี้แต่ว่าในร้านเดียวกันเนี่ยจะผู้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะเพราะว่าผู้อยากตกแต่งบ้านเรื่อยๆให้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่รบกวนขอเบอร์ร้านนี้ไว้หน่อยนะเพราะว่าน้องสาวพี่เขากำลังมีความสุขพี่ว่าไม่แน่อีก
ได้
3-4 ปีข้างหน้า
จะแต่งเหรอได้กันยังได้กันยัง
อะไรไม่มี
ได้รู้จักกันหรือยังได้ไปกินข้าวกันยัง
ไม่มีไม่มี
รายการอะไรวะเนี่ย
เขินหน้าแดงทำไมวะเวลาคุยเรื่องเนี้ย
ไม่มีอะไร
แล้วกำไว้ทำไมเนี่ยกำไว้ทำไม เหมือนให้กุมความลับอะไรเนี่ย
อันนี้
<laughs>
นี่แหละมันก็จะเป็นแบบกระจุกกระจิกแต่งเนี้ยแหละค่ะก็แต่ว่าแต่ชมพู่จะเปลี่ยนเรื่อยๆมีของมาเติมเรื่อยๆอย่างแบบพวกตุ๊กตาบางอย่างก็ค่อยๆมาเติม
สวยดีสวยดีดูแล้วสบายตาสบายใจ
อันนี้ก็ทำทีเดียวก็จ่ายทีเดียวสบายใจ
แล้วก็มุมนี้จิ๊บก็ชอบนะดูดิบนเพดานเนี่ย
เนาะ
อัน
สวยจังเลยอ่ะ
นี้ก็เป็นของตัวแต่งที่พี่บอยมีโอกาสเลือกอีกหนึ่งชุด
ทำไมอ่ะทำไมบอยมีโอกาสเลือกอันนี้
เขาชอบโต๊ะอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว
คือผมว่าไอ้โต๊ะแบบนี้ครับมันไม่มีความเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือเจ้านายแบบนี้มันคือการเสมอภาคทั้งหมด ไม่มีหัวโต๊ะ
พูดเหมือนดีแต่จริงๆแล้วเขาโตมากับโต๊ะโรงเรียน
นี่มันเหมือนโต๊ะโรงอาหารนะที่โรงเรียนนะพี่บอย
แล้วก็เนี่ยโคมไฟกับไม้เขาก็คือเป็นธาตุไม้ด้วยกันมุมนี้ก็เป็นมุมธาตุไม้ซึ่งเป็นโต๊ะที่เขาบอกว่าเวลาจะเจรจาธุรกิจหรือคุยเรื่องงานอ่ะส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ
ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามีใครอยากจะคุยงานพามานั่งนี่
ส่วนใหญ่ก็จะทนช่อนโทรน้ำมาคุยที่บ้านแล้วให้นั่งตรงนี้มุมตรงนั้นก็เป็นน้ำตกก็บ่อปลาคาร์ของพี่บอยน้ำตกเขาก็จะเป็นไหลเข้าบ้านก็คือเอาเงินทองเข้าบ้าน
ค่ะ
อันนั้นคือฮวงจุ้ยของบอย
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นปลาคาร์ฟอ่ะพี่ภู
ปลาคาร์ปลาพูดเพราะ
ค่ะ
ทำไม ไม่น่าทัก
แล้วก็มีกรงนกเขาด้วยข้างนอกเป็นเหมือนแบบธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ
ร้องทักอ่ะเขารู้เรื่องเหรอพี่บอ
อ๋อ อ๋อ
ครับก็พัน
ย
ไข่ตุ๋นมัฟฟิน
นี้เป็นพันเชื่องครับ
ชื่ออะไรอะคะ
สวัสดีค่ะ
ไข่ตุ๋นกับมัฟฟินครับผม
คือร้องทักเลยอะ
เขาติดคนใช่ไหมเนี่ย
เป็นคนใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นนกอยู่กับคน
เขาพูดว่าอะไรอะคะพี่ผู้
มาทำไมกันพวก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
อ๋อ
ฉันอยากจะออกมาหาพวกเธอวันนี้ยังไม่ให้ข้าวฉันกินเลยเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะสั่งเมนูแล้วก็ฮะ
หิวแล้วหิวแล้ว นี่เดี๋ยวนะเราคุยกับหมารู้เรื่องอย่างเดียวไม่ใช่หรอทำไมคุยกับนกรู้เรื่องด้วยล่ะ นี่ก็เป็นปลาคาร์ฟเขาที่เขาบอกมาว่าซื้อมาตัวละ200
แล้วตัวละเท่าไหร่
หลักพันครับหลักพันใช่
หลักพันแต่บอกเขาว่า 200เหรอ
ใช่เหรอตัวไหนหลักหมื่นนะ
ไม่มีไม่มีไม่
โอ๊ยเดี๋ยวจับกินเลย เอาเงียบ
ใจเย็นค่ะคุณ
อะไร
เงียบเลยอ่ะ
เดี๋ยว คุณจะไปโกรธนกทำไมเนี่ย
และนี่ก็เป็นแบบจัดสวนมีต้นไม้จริงผสมต้นไม้ปลอมนะอย่างต้นไม้เนี้ยคนเข้ามาไม่รู้ว่าจะนึกว่าต้นไม้จริงต้นใหญ่เนี่ย
สวย
อ้าวนี่ไม่ใช่ต้นไม้จริงเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวนี่ต้นไม้ปลอม
ใช่
เอาเหรอ
นี่ไง
ต้นนี้แพงไหม
แสนกว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดเท่าที่ร้านนี้เคยทำปกติเขาทำ4 เมตรเขาทำให้บ้านหนู6 เมตร
เดี๋ยวขอเบอร์ด้วยนะ
ได้เขาเบอร์หนูเหรอ
ขอเบอร์ร้านที่เอาเบอร์ไปทำไมเบอร์เราอะ
ก็ชอบโทรหาหนูเมื่อก่อน
เดี๋ยว เห็นเหมือนมีพลังงานบางอย่างอ่ะมีเด็กน้อยอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้
ห้องของเล่นห้องของเล่น
อะไรกันไม่รู้
เนี่ย
พ่ออยู่ข้างบน
ตายายพี่เลี้ยง
ขอขึ้นไปหาหลานได้ไหม
ได้อันนี้ห้องอะไรที่ห้องที่เถียงกันกับพี่บอยแล้วต่อเติมขึ้นมาแต่มันกลายเป็นห้องของเล่นลูกเห็นไหม
อ๋อก็ลูกก็มีพื้นที่
เนี่ยนะถามจริงพี่บอยพวกหลักฮวงจุ้ยทั้งหมดที่แต่งในบ้านเนี่ยคือเรียนรู้มาจากไหนหรือมีอาจารย์ที่ไหนบอกอะ
ครับ คือผมรู้สึกว่าหลักฮวงจุ้ยของผมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรตายตัวแต่รู้สึกว่าเวลาเราอยู่แล้วเราสบายใจครับอันนั้นคือหลักฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด ผมมองแค่นั้น
เมียดูเมียมีฮวงจุ้ยไหมเมียดูโหงวเฮ้งดูเมีย เลือกยังไงเลือกยังไง
ได้ดูดวงไหมจะต้องเปลี่ยนเมียไหม
ถ้าเปลี่ยนผมน่าจะไปฮวงซุยมากกว่าฮวงซุยมากกว่า
มีตัวไหนแพงๆไหม
ราคามันไม่ได้
ที่บอกได้ที่บอกเมีย
เขาไม่บอกคุณหรอกฝันเถอะ
หลักแบบหลักพันหลักพัน
โอ้ย
เอ้ยมันจะทำไมชื่อได้ถูกจัง
มาถามทางนี้ว่าหลักพันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เห็นซื้ออะไรเข้าบ้านแล้วเห็นแกะสลากออกหมดเลยไม่เคยเห็นราคาเลยสักอย่างเลย
ช่วงนี้ไปพบกับโครงการดีๆ ที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
ในมุมมองของชาวต่างชาติ เชื่อว่าสตรีทฟู้ดเมืองไทยเป็นไฮไลท์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้ต้องมาลิ้มลองให้ได้สักครั้ง เพราะสตรีทฟู้ดเมืองไทยขึ้นชื่อในเรื่องราคาที่ถูก และมีความอร่อยมากๆเลยครับ ซึ่งทางธนาคารออมสินก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ประกอบการ จึงเกิดโครงการ GSB Street Food ขึ้นมา เพื่อพัฒนาและยกระดับสินค้าและอาหารให้ได้มาตรฐาน รวมไปถึงการพัฒนาช่องทางการตลาดที่หลากหลายทำให้เกิดความยั่งยืนทางอาชีพมากยิ่งขึ้นครับ ร้านใหญ่โตสวยงามแล้วก็มีสารพัดเมนูเลย
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับพี่
ประมาณ 30 ปีได้ครับ ตั้งแต่สมัยใส่รถเข็นเข็นขายหน้าโบสถ์ก่อน แล้วก็ถึงย้ายลงมาข้างล่างครับ ส่วนมากก็คือจะเป็นเนื้อ
ครับ
เนื้อแดดเดียวเนื้อสวรรค์แล้วก็หมูแดดเดียวหมูสวรรค์ผม
ตลอดระยะเวลาในการพัฒนาร้านมาเนี่ยธนาคารเข้ามาช่วยเหลือพัฒนาเราด้านไหนบ้างครับ
พอรู้ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บทางธนาคารก็พาไปอบรมขายออนไลน์ครับผม
ครับ ตลาดนัดออนไลน์สไตล์
ใช่
GSB ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละครับผมก็คือทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้น
ครับ และอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ฮะสนใจอยากสั่งซื้อหรือว่าอยากลองชิมสามารถติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ถ้าทางออนไลน์ก็คือร้านคุณหนูเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวครับผม search Google ดูได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 0896142338 ครับผม
และอย่างนี้เคล็ดลับในการที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จนะฮะทำได้ยังไงครับพี่
เราต้องจริงใจนะพูดกันจริงๆคืออาชีพค้าขายเราต้องจริงใจกับลูกค้า
ครับ ครับ
ว่าหนึ่งสินค้าดี
ครับ
ซื้อไปลูกค้ากินได้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ความสะอาด
ครับ
ครับผม
การที่เรามีฝีมือในการทำอาหารเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และยิ่งถ้าเราสามารถเพิ่มโอกาสในการเพิ่มช่องทางการขายต่างๆ ประกอบกับการพัฒนาธุรกิจของตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ ร่วมกับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้เนี่ยทำให้ร้านของเราเนี่ยมีลูกค้ามาอุดหนุน ได้ชิมอาหารอร่อยๆนะครับ ก็จะยิ่งสามารถทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นครับ และสำหรับสตรีทฟู้ดร้านไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการ GSB Street Food กับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม